ช่วงท้ายค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของปี 2563 ซึ่งถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงหน่วงหนักของพวกเราทุกคนเหลือเกิน แล้วเราก็หวังว่าในปีหน้าฟ้าใหม่ ก็คือในปีฉลูปีวัวเนี่ยจะเป็นปีที่ดีของเราบ้างนะคะ ไปดูคลิปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอ กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี 2564 และเรากำลังเผชิญสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้ก็คงเป็นปีแห่งครอบครัวเป็นปีแห่งความสุขภายในบ้าน หรือในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็ ในความ ตั้งใจของนายกรัฐมนตรีก็อยากจะคุยกับพวกเราอะนะว่าปีใหม่ก็เรา ต้องถือโอกาสนะในวันท้ายๆของปี 2563 เนี่ยลองคิดดูนะครับว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้าง เราทำอะไรที่ดีงามอะไรที่เรายังบกพร่องอยู่อะไรที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะครับผมก็ถือว่าเป็น ปลายปีที่เราทบทวนตัวเองนะครับว่าเราจะทำไงกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าเพราะไม่แน่ว่าจะเผชิญสถานการณ์อันยากลำบากนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในคำอวยพรให้มากับนายกรัฐมนตรีให้กับครอบครัวผมเช่นกันนะครับเป็นประเพณีไทยแต่โบราณกาลนะครับเราต่างคนต่างมีความปรารถนาดีให้กันและกัน นะครับผมเองนั้นก็มีความปรารถนาดีให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นพรไหนก็ตาม ที่เลิศที่ประเสริฐที่ท่านอวยพรให้กับผมและครอบครัวต่อจนรัฐบาลก็ขอให้สนองตอบกับทุกท่านเป็นร้อยเท่าพันทวี ท้ายที่สุดนี้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2564 ซึ่งจะมาในไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายเดชะพระเวียนแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านทุกครอบครัวประสบความสุขความเจริญสมความปรารถนาทุกประการทั้งราชการและส่วนตัวขอให้สำเร็จสำเร็จ และสำเร็จนะครับขอให้สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ